ป๊าด พี่น้อง เห็ดปวกฟาน
นี่งามเลย ใบไม้ปกอยู่นี่ กำลังแตกขี้ดินนะครับพี่น้องครับ
ไปพี่น้อง เข้าไปหาเห็ด มื้อนี้ลุงเก่งมากับสองล้อคู่ใจพี่น้อง <laughs> รถมอเตอร์ไซค์มาเลย หลังจากที่ฝนตกอย่างต่อเนื่อง 3 มื้อ 3 คืนนะพี่น้อง ก็เลยออกมาหาเห็ด บ่ทันฮู้ว่าสิได้เห็ดหยังนะพี่น้อง ไป ฮอดจุดหมายปลายทางเขาแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ลุงเก่งกับเสี่ยหมีเข้าป่ามาหาเห็ดครับพี่น้อง ยามเห็ดออก อ๋อ เสี่ยหมีพ้อแล้ว
โอ้ย เห็นลุงเก่งเลย โอ้ เห็ดปวก
โอ้ ฟาน ป๊าด พี่น้อง เห็ดปวกฟาน
เห็ดปวกฟานเด้อครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หัวสากลากเลยพี่น้อง
พุ่น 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 นั่นพุ่น ลุงเก่ง พุ่น พุ่น
พี่น้อง โอ้ย หมู่นี่ เหยียบเนาะพี่น้อง โอ้ สีคือใบไม้
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อนี่ยามเลย
โอ้เหยียบ เหยียบเนาะ
ยามเลยลุงเก่ง
พี่น้อง
นี่ยามเลย ใบไม้ปกอยู่นี่
โอ้
เห็นบ่ครับเนี่ย
พี่น้อง
นี่ยามเลย ยามเลย นี่หมู่นึง
โอ้ อยู่พุ่นอีกหมู่นึงพี่น้อง พี่
กำลังแตกขี้ดินนะครับพี่น้องครับ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ป๊าด เห็ดจั่งใดมาหมู่ใหญ่แท้พี่น้อง
เอาหวานนี่งัดเด้อหวาน
เอา
หาข้างๆ นะลุงเก่ง กลัวก่อนนะ
โอ้ย หลายแฮงพี่น้องเอ้ย
ขาก่อน เบิ่งขาก่อน เป็นจั่งใดขา
พู้น
เนาะ ขายาวๆ เห็ดปวก
ขายาว ขายาวเข็ดเลดพี่น้อง
เห็ดปวกอยู่นี่บางย่าน
โอ้ยเนาะ โอ้ย ไปหาไปเบิ่งใกล้ๆ กันนะ
เมื่อยคักแบบนี้ เห็ดหลายๆ โอ้ยเนาะ
โอ้ย ขาเหย้าเขาเลยพี่น้อง
เห็ดมันกำลังงามครับผม
เห็ดปวกฟานเด้อพี่น้อง พูดพูด
อยู่ใต้ขี้ดินอยู่เลย โอ้ยเนาะ
พูด
โอ้ หัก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  ใต้ขี้ดินอยู่เลย โอ้ย โอ้ย หักซ้ำเนาะ โอ้
ยามนั้นเฮากวาดใบไม้หานะเด้อพี่น้อง มันสิมีหมู่น้อยๆ มันนำ เดี๋ยวมันสิให้หาหมู่ใหญ่ที่เฮาเอาไปเด้อพี่น้อง
หาหมู่ หาหมู่ เอาเทื่อละหมู่ก่อน โอ้ย นี่สยามหัวหักเลยลุงเก่ง ลุงเนี่ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พูด พุยุพี่พี่น้อง
อ้าว เห็ดกำลังพ่นดินเนาะ โอ้ย เห็ดปวกฟานกำลังออกตัวนี่
หลังจากที่ฝนตกไปสามมื้อสามคืนนะพี่น้อง โอ้ย เห็ดออกหลายครับ
โอ้โห ตกขี้ดินห่าง ยังเป็นเข็มอยู่เลย <laughs> พุ่น ยังเป็นเข็มอยู่ก็มี ไม่ว่ามันลุงเก่ง หมดไป ปวกฟานเป็นหมู่เนี่ย
ขึ้นเป็นหมู่เป็นจุ่มบ่
แม่น
โอ้
คนนี้มันละไปเนาะ อุ้มมึงเป็นกิโล ผมตัวเห็ดปวกฟาน
โอ้ หาลังหมู่ หาลังอุ้มก็เป็นกิโลเด้อพี่น้อง ค่อยกวาดมัน
เอาทีละหมู่ก่อน ไปยำหัวหัก เอาหมู่เหนียวก่อน
เสียมีกวาดให้เห็นอันหัวเห็ดไว้ กวาดให้เห็นหัวเห็ดไว้
นี่สยามเนอะ โอ้ย เห็ดนี่ โอ้ย ถูก
เสียบเข้าไปลึกๆ แล้วงัดพี่น้อง ขามันจังมาหัก
มันจังได้ขาขึ้นมายาวๆ
โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปูน ขาเกือบขาศอกพี่น้อง ขาขาดตาม
มันจะออกตามโพนนะครับพี่น้อง เห็ดปวกฟาน
อ๋อ ปวกฟานนี่ออกตามโพนมันบ่เสี่ยหมี
แม่นครับผม
โอ้
โอ้ ตั้งดอกหน่อยๆ เลย หมดแล้วไปหน่อย โอ้ย เอาละ หมู่นี่ก็สุดยอดแล้ว หมู่นี่ก็เมื่อยแล้ว ดอกมืออยู่นะ ปวกฟาน ถ้ากูมาสองคนกับเมียกู เมียกูนั่งขุดหาแล้วเนี่ย แล้วกูก็จะตามต่อไปไง
หาหมู่มันอีกเด้อ หามันมี
หมู่ยังเลย ธรรมดาเลย พอหมู่นี่ ไปพอหมู่ละ 8 ขีด หมู่ละโล หมู่ละโพน กูนั่งขุดเป็นชั่วโมงเลย คือเก่า เออ อันนี้มันผลหมดแล้ว เอาละ ทำนี่กูก็เมื่อยแล้ว ได้ทาดีอะไรครับ
เอาละพี่น้อง เดี๋ยวจังพบพ้อลุงเก่งในคลิปต่อไป ลุงเก่งสิพาไปหาเห็ด สิไปทางใด สิได้เท่าใด จังติดตามมันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ไป สำหรับมื้อนี้ลุงเก่งกับเสี่ยหมีต้องขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ